สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot อีกครั้งในคลิป ความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ของคุณและเขานะคะ มันก็ไม่ใช่คลิป pick a card นะคะ จะเป็น collective เนาะ แล้วก็ดูได้ทุกราศีเลยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่โอเคระหว่างคุณกับเขาคุณก็มาดูได้ ไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องหัวข้อมากเราบอกอยู่เป็นประจำว่า เราเป็นคนที่ตั้งหัวข้อไม่เก่งเลยนะคะ <laughs> อ๋อเหมือนเดิมมีของมานำเสนออีกแล้ว หิน กำไลหินนะคะ อยากได้ก็มาซื้อกันนะคะ อันนี้เป็น black rhodonite นะคะ ชมพูกับดำๆสวยมากมายนะคะ ดึงดูดเรื่องความรักนะคะ อยากได้ก็มาซื้อ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าหินถูกหวย unakite นะคะ ชอบก็มาซื้อเช่นกันหินถูกหวยรวยทรัพย์ แล้วก็เป็นการนำโชคต่างๆด้วยนะจ๊ะ อันนี้เลย amethyst ยอดฮิตของเรา อันนี้เป็น chevron amethyst นะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ Dreamy Amethyst อยากได้ก็มาซื้อเส้นเล็กเส้นน้อยก็มีนะคะ 6 มิลกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักราคาเบาๆทำไปแก้เบื่อแก้เซ็งนะคะ เพราะว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าอย่างที่บอกแล้วเราก็จะหาอะไรทำแก้เบื่อ แล้วก็คนรอบข้างก็จะแซวว่า เขาไม่ได้ขายเอาเงินเอากำไรแต่ขายเอาสังคม <laughs> ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นอยากได้ก็มาซื้อนะคะ จริงมีเยอะมากเลยนะ เนี่ย อันนี้แค่ตัวอย่างเนาะ โอเค รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ ลิงก์ Shopee หรือไม่ก็ add ไลน์มาซื้อกันได้ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนพลังงานเป็นไงบ้างนะคะ มาค่ะ ดูพลังงานกันต่อ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ ต่อไปนี้เราจะทำคลิป Collective แบบนี้ประมาณสัก ไม่เกิน 15 นาทีต่อคลิปนะคะ เพราะว่า มันจะได้ไม่เลอะเทอะเกินไป เรายังไม่เห็นประโยชน์ของการทำคลิปยาวๆ ยกเว้นว่า โฆษณาจะเข้าเยอะแค่นั้นเองเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเอาแบบเนื้อๆเน้นๆก็พอเนาะ มาพลังงานวันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย The Fool Reverse นะคะ กล้ากลัว เอ้ย นึกถึงเพลงของ D2B ซาซาสันสันเลยสักอย่าง <laughs> โคตรโบราณอ่ะ ย้อนเข้าไปนานมาก มันโผล่มาในหัวพอดีก็กล้ากลัวอ่ะ Three of Cups upright เนี่ยแหละ มันถึงทำให้เรานึกถึงเพลงนั้นเพราะว่า มันเหมือนคนคนหนึ่งพลังงานแบบงึกงึกงักงัก เอาไงดีอะแต่ถ้าไม่กล้าก็อดนะ แต่ก็กลัวว่ามาทักแล้วจะโดนกินหัว <laughs> ประมาณนี้ <laughs> อ้าว The World <laughs> Reverse <laughs> เราบอกแล้วว่าค่ะ ไม่งั้นเราไม่นึกถึงเพลงขึ้นมาหรอกเพราะดูพลังงานว่า อีลุงตุ้งนั่งไม่จบไม่สิ้นสักที แต่ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นนะ King of Swords เนี่ยกำลังวางแผนอยู่คุณขาอยากคุยกับคุณมากเลย ไม่รู้ว่าเขาคือใครนะ คุณเท่านั้นที่รู้ เขาอยากคุยกับคุณมาก แต่เขาก็กลัวคุณหยุมหัว อ่ะ Two of Swords หยุมแน่ๆ เพราะเขารู้จักนิสัยคุณอยู่ อาจจะโดนด่าอีกชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ดังนั้นตอนนี้เขาต้องเลือกและระหว่างเสี่ยง กับไม่เสี่ยงแล้วเสียคุณไป <laughs> จะเอาอะไรดี เสี่ยง หรือไม่เสี่ยง ถ้าเสี่ยงอาจโดนหยุมหัว แต่ถ้าไม่เสี่ยงคุณไปแน่ ประมาณนั้น พอดูพลังงานคุณค่อนข้างแบบเข้มข้นมากนะคะ The Lovers Reverse อันน่า มีความสนอกสนใจเรื่องทาง 5D อยู่คนคนนี้นะคะ Page of Pentacles Reverse โอ้ยมันทำไมมีแต่คนติดค้างการขอโทษกันเยอะแยะไปหมดเลยอะมันยากตรงไหนขอโทษกันเนี่ย งงมาก Five of Cups upright <laughs> เขาไปสร้างสรรค์ผลงานอะไรไว้ให้คุณกันเนี่ย ที่จะต้องมาขอโทษรู้สึกแย่มากตอนนี้ Six of Pentacles upright เนี่ย อยากให้มินมีความ พอดิบพอดีในความสัมพันธ์ว่างั้น Nine of Cups Reverse โอเค คุณกำลังทำให้คนคนหนึ่งเป็นทุกข์มากอยู่นะคะตอนนี้ เอ เราว่าคุณไม่ได้ทำนะ <laughs> เขาทำตัวเองให้มันเป็นทุกข์มากๆอยู่นะตอนนี้ เพราะ ไม่รู้ไปสร้างอะไรไว้แต่น่าจะปากแจ๋วพอสมควร แต่พอปากแจ๋วไปแล้ว ไม่รู้จะแก้ไขสถานการณ์ยังไงดีนะคะ เอางี้ เราขออนุญาตเปิดไพ่ข้อความก่อนดีกว่า เพื่อความกระจ่างชัด เพราะดูจากตรงนี้แล้วมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าคนคนหนึ่งอยู่แบบซังกระต่าย เพราะกำลังกังวลว่าคุณจะหลุดมือไป แน่ๆ ด้วยความที่ไปสร้างสรรค์อะไรไว้เยอะแยะเลยหรืออาจจะขี้โม้ขี้อวดว่าตัวเองมีตัวเลือกเยอะ หล่อมากสวยมากใครๆก็อยากได้เป็นผัวเป็นเมียอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะแล้วคุณก็ลำบากใจว่า อุ๊ย ถ้าฉันจะไปแย่งกับคนอื่นมาฉันคงไม่เอาหรอกจ้ะบ๊ายบายไปซะอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ นะคะเพราะดูพลังงานสุดโต่งเหลือเกิน <laughs> อ่ะแล้วก็เสียดายสิ่งที่ทำไปด้วยนะ ไม่น่าทำเลย ประมาณนั้น ทำไปแล้วอะเนาะ ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ โอเค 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 ไปแก้ไขสถานการณ์ กระเป๋าตังค์ไม่โอ บัญชีธนาคารเงินไม่มี เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาหลักๆของคนคนนี้นะคะ ถ้าเขาหายสาบสูญไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แล้วทำตัวเท่ตัวเจ๋งใส่คุณเพราะไม่อยากให้คุณรู้ว่าการเงินมีปัญหา ก็เลยทำตัวเท่ๆ ปากแจ๋วๆ หายไปหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันถูกเท จริงๆไม่ได้ถูกเทนะคะ คุณต่างหากที่เป็นฝ่ายเทเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัว พระเขาเองเขาก็รู้อยู่แล้วว่า อุ้ยการเงินเราไม่ดีเลยอ่ะ น่าอายจังเลย จะนัดสาวไปกินข้าวก็เขิน จะคุยกับหนุ่มก็รู้สึกไม่มั่นใจประมาณนี้ เป็นจริงนะคุณ หลายคนเป็นแบบนี้นะ ส่วนใหญ่แหละ เงินไม่มีในกระเป๋ามันไม่ค่อยมั่นใจนะจริง อ้าว โอ้ <laughs> เชื่อยัง เชื่อหรือยังว่าคุณเป็นคนที่เทเขาไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะเราคิดว่ามันมาถึงจุดที่คุณรู้สึกรำคาญใจเหลือเกินว่า โอ๊ย ถ้ามึงจะหล่อจะสวยขนาดนี้มึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอกค่ะ ตัวเลือกเยอะมึงก็ไปเลือกใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่กู บ๊ายบาย ประมาณนี้แล้วคุณก็เลิกสนใจเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเขาเบื่อมากเลยกับความเงียบสงบครั้งนี้ แล้วเราก็สงสัยว่าถ้ามันเงียบทำไมเขาไม่ทักมาคุยเองทำไมต้องให้คุณทำทุกอย่างคำตอบอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ใบแรกคือไม่มั่นใจในตัวเองเพราะตังค์ไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นคนคนนี้ต้องการให้คุณวิ่งตามต๊อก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 ไม่ว่าเขาจะคุยกับคุณหรือไม่ก็ตามเขาก็ยังต้องการให้คุณวิ่งตามเขาอยู่นะคะ ดังนั้น ไม่ต้องไปสนใจใช้ชีวิตของคุณไป เพราะเขาอยากให้คุณมาคุยกับเขา คุยกันดีๆได้ไหมคุณบอก กูคุยกับมึงดีแล้ว มึงต่างหากที่งี่เง่าบ๊ายบาย เลิศ <laughs> วันนี้เรายังไม่ค่อยได้หัวเราะเลยนะอ่ะคลิปอื่นๆคลิปนี้เริ่มมาแล้วพลังงานผีบ้า โอ้ อะ Twin Flame อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะคะ เราละหมั่นไส้ไพ่ใบนี้จังเลยมันจะออกมาทำลายบรรยากาศเพื่อ เพราะเรื่อง Twin Flame มันไม่ได้จะเกิดขึ้นง่ายๆ แล้วคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับความหมายของคำนี้มากเลย นะมันจะมีความแตกต่างแบบอลังการงานสร้างนะคะ Twin Flame เนี่ยเพราะฉะนั้น อย่าไปยึดติดกับมัน บางคนก็คือคล้อยตามสิ่งที่มนุษย์มนาพูดไปเรื่อยเปื่อย มันไม่ได้เป็นเรื่องโรแมนติกหรอกค่ะ Twin Flame มันคือหายนะดีๆเนี่ยเองมันไม่ได้มา เกิดขึ้นเพื่อทำให้คุณรู้สึกอู้ชีวิตโรแมนติกเหมือนละครช่องสามไม่ใช่ นะ อย่าไปยึดติดมากอาจจะเป็นคู่วิบากกรรมคู่กรรมคู่เวรหรือว่าเป็นsoul connection ด้านใดด้านหนึ่งที่เลเวลสูงๆก็ได้นะคะ เพราะ Twin Flame มันหายากมากจริงๆ โอ้อะเขาบอกว่าเขาทำเป็นเขาไม่แคร์โอ้แสดงออกว่าเขาไม่แคร์คุณเลย บอกแล้วตั้งแต่แรกว่าทำตัวเจ๋งทำตัวหล่อทำตัวสวยมากใครๆก็อยากได้ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีใครอยากได้หรอก แล้วคนที่เขาอยากได้ก็คือคุณคนเดียว แล้วเขาก็ค่อนข้างหมกมุ่นเรื่องคุณด้วยนะคะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยหมกมุ่นมาก ยิ่งทำตัวเหมือนปฏิเสธคุณเท่าไหร่ ตัวเขายิ่งหมกมุ่นมากเท่านั้น โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย อะไรกันเนี่ยอ่ะใบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ไพ่ทาโร่เหมือนเดิมนะคะ โอ้อันนี้ก็เข้าใจได้อยู่อ่ะเขาเจอปัญหาชีวิตมากมายเลยตอนนี้ชีวิตแบบแย่มากไม่โอเคเลยเรื่องนั่นหรือก็เรื่องนี้หรือก็เรื่องนี้หรือก็เรื่องนั่นไม่แปลกหรอกคุณคนเราถ้ามันเริ่มต้นจากการเงินห่วยปุ๊บความห่วยต่างๆมันจะตามมาเองนะ เขาถึงได้บอกไงว่าอดออมอดออมมีตังก็เก็บค่ะอย่าไปใช้หมดเก็บไว้บ้างเนี่ยเขาถึงได้พูดคำนี้ไงเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเงินเก็บสถานะทางการเงินเรามันไม่ได้ย่ำแย่อะไรแบบนี้แล้วเรื่องอื่นๆมันเอาอยู่หมด จริงๆเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่เราไม่มีปัญหาอะไรเลยในชีวิตเพราะอะไรเงินตัวเดียว ดังนั้นอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะไม่ได้เป็นพวกวัตถุนิยมเชื่อเราความรัก มันไม่ใช่ว่าความรักมันไม่มีนะมีโดยการที่รักตัวเองเยอะๆเราไปปฏิบัติพัฒนาตัวเองให้ดีให้มีเงินเยอะๆนอกนั้นคุณเอาอยู่หมดเลยจะอกหักจะอะไรมีตังก็สบายไปแลกค่ะไปเที่ยวอะไรก็ว่าไปที่คนคนนี้เป็นอยู่คือปัญหาเยอะแยะมากมายจะมีเมียจะมีผัวก็ไม่ได้เพราะอะไรเงินก็ไม่มีดูแลตัวเองก็ไม่ได้แค่นั้นแหละนะ เอ้าประเด็นง่ายๆคือจนหรือเปล่าไม่รู้ แต่จนสำหรับเขาอะนะไพ่ทาโร่มีอะไรอยากบอกอีกคะอุ้ยฝนมาแล้วค่ะมืดตื้อๆเลย การเงินนี่ยิ่งใหญ่มหาศาลแล้ว เราเคยบอกหลายๆคนนะที่ผ่านๆมาทำคลิปอะ ปากท้องสำคัญกว่าอย่าเพิ่งรีบไปหาผัวหาเมียเอาตัวเองให้รอด ไอ้ใช้คำว่าร่วมกันสร้างมันไม่มีแล้วสมัยนี้แล้วอย่าไปร่วมกันสร้างเวลาจะเลิกกันโคตรลำบากเลยติดอยู่กับธุรกิจเธอเลิกไม่ได้ <laughs> อ่ะ Page of Swords อะไรคุณคะเขายังตามสอดส่องชีวิตของคุณอยู่เลยนะคะทำอะไรอยู่อยากรู้จังเลยมาส่องดีกว่า อ่ะแล้วก็ Queen of Cups แอบรักมากมายด้วยนะความรู้สึกมีให้อย่างล้นเหลือแต่แสดงออกไม่ได้หรอกอีโก้ก็แรงเพราะว่าตังค์ไม่ค่อยมี เรื่องใหญ่นะคลิปที่แล้วเราบอกไปแล้วว่า ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาใหญ่มากและเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เห็นบางคนนะมาพิมพ์ทิ้งมันจะเลยเรื่องไหนเรื่องเงิน โอ้ยอีลุงเป็นลุงนะส่วนมากมาพิมพ์ลุงแล้วไม่รวยด้วยลุงแล้วจนแล้วขี้เหร่และความคิดแย่นี่ขอด่าเลยนะคะมาพิมพ์ทิ้งไว้ไม่แปลกเลยผู้หญิงไม่เอามึงลุงเพราะอะไร ไม่มีอะไรดีสักอย่างอะความคิดยังแย่อีกว่าผู้หญิงเห็นแก่เงินเอ้ามันไม่กินข้าวเหรอผู้หญิงอะฮะ ไม่ได้ไปกินหญ้านะหญ้าสมัยนี้ก็ต้องปลูกนะคะขายด้วยบางที่นะ มันไม่ได้ว่าหญ้าจะเกิดให้วัวให้ควายกินทุกที่เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นเงินหมดมองโลกตามความเป็นจริงนะจ๊ะที่รัก อ่ะ มีความรักให้อยู่แต่ที่ไม่มีให้คือเงิน แล้วเขาก็ไม่ได้มองว่าคุณอยากได้เงินเขาหรอกแต่เขาแค่จะดูแลตัวเองอย่างยากเลยค่ะ นี่อินทุกครั้งเวลาพูดเรื่องตังค์เพราะคนชอบแบบโลกสวย ความรักเราดำเนินไปด้วยความรักจริงๆค่ะไม่เกี่ยวกับเงินอุยจ้า สักพักหนึ่งเดินผ่านผู้หญิงคนหนึ่งไปกับผัวเนาะเห็นเขาสะพายกระเป๋าสวย พี่ค่ะหนูอยากได้อันนี้ผัวบอกตังค์ไม่มีไว้กินข้าวก่อนโกรธ นั่นไงคะความรักกินเข้าไปสิคะ แหมเงินไม่สำคัญวะซ่านโอ้ย หมั่นไส้เวลาเจอคนแบบนี้รู้สึกแบบขึ้นเหียนแบบจะอาเจียนนึกออกไหมเอามามา เฮ้ย Queen of Pentacles upright คุณขาเขามองว่าคุณมีมากกว่าเขานี่แหละปัญหา เพราะถ้ามีมากกว่าปุ๊บเขาจะเริ่มรู้สึกเอาไปเปรียบเทียบแล้วเราจะเริ่มรู้สึกตัวเองกระจอกซึ่งอาจจะกระจอกจริงๆนะในความเป็นจริงก็เป็นไปได้ เอามามาดูซิว่าไพ่ ข้อความที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำคุณในสถานการณ์เหล่านี้มันมีอะไรบ้าง เอามาเราก็ไม่ค่อยแคร์หรอกนะเวลามีหนุ่มที่เราชอบเนี่ยจะจนจะรวยแล้วไม่ค่อยซีเรียสตราบใดที่เขายังมีงานการมั่นคงทำแล้วไม่มาเดือดร้อนเราอะ แต่เราแค่ไม่ชอบตรงที่ว่าอู้จนแล้วกูก็จนซ้ำซากซ้ำซากไม่พยายามพัฒนาตัวเองอันนี้ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้ดีอยู่ถึงแม้จะงี่เง่าบ้างนะคะแต่พลังงานดีอยู่ตรงที่เขาก็ขอเวลานอกไปพัฒนาชีวิตตัวเองก่อนว่างั้น เอ้ามา โอ้ soulmate เมื่อกี้ก็ twin flame เอาคุณแล้วแต่ความเชื่อนะอันนี้ไม่ว่ากันแต่อย่าไปหมกมุ่นเนาะมันจะทำให้เราเสียโอกาสต่างๆไปนะคะถ้าไปหมกมุ่นเกินไปอ่ะแล้วก็ letting go ก็คือ อะไรที่เขาทำให้เรารู้สึกงงใครที่ทำให้เรารู้สึกสับสนชีวิต มันน่าจะไม่ใช่แหละ อันนี้เหมือนกันถ้าเขาทำให้เราสับสนคุณปล่อยเขาทิ้งไปก่อน ถ้ามีใครเข้ามาแล้วศีลเสมอกันคุยกันรู้เรื่องคุยกันไป นะคะแต่อย่าไปถามว่าความรักดีๆจะได้เจอบ้างไหมเราต้องถามตัวเองก่อนด้วยว่าเราเป็นคนรักที่ดีๆรอความรักที่ดีๆได้หรือยัง เพราะบางคนก็งี่เง่ามากเลยจะให้เทวดาไหนมาคบคะ ในเมื่อตัวเองงี่เง่าเบอร์นี้ถูกไหมอะคนเขาก็มี limit ไหม ดังนั้นทำตัวน่ารักน่ารักนะคะจะได้เรียกความรักที่ดีๆเข้ามาด้วยเนาะ อ้าวอันไหนไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปรวมถึงอุปนิสัยตัวเองด้วย บอกถึงทุกคนแม้กระทั่งตัวเราเราพัฒนาตัวเองทุกวันค่ะ ให้อภัยแล้วก็ปล่อยผ่านซะ ปลดตัวเองออกมาจากสถานการณ์ย่ำแย่หาอะไรสนุกสนุกทำแล้วก็ให้อภัยในสิ่งที่เขาทำเพราะบางทีมนุษย์เรามันก็ไม่ได้มีสติสตังตลอด 24 ชั่วโมงทุกวินาทีในการตัดสินใจทำอะไรหรอก นะคะเราเข้าใจนะหลายๆอย่างเพราะเราก็เคยเป็นคนที่ประสาทแดกงี่เง่ามาก่อน <laughs> เพราะฉะนั้น ยังไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวก็ทักมาพอแอบส่องคุณอยู่เผลอๆเอาโปรไฟล์ปลอมมาส่องใครจะไปรู้แอบส่อง IG นะโทรศัพท์เครื่องนึง เปิด account ได้5อันเขาอาจจะมี account อยู่5อันสลับสับเปลี่ยนแอบส่องคุณก็ได้แอบจะเอาอันใดอันหนึ่งมาคุยกับคุณใครจะไปรู้ถูกไหมเพราะฉะนั้นกลางๆเข้าไว้นะคะระหว่างนี้คุณก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขถ้ารวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกถ้ายังไม่รวยก็ขอให้รวยหมดหนี้หมดสินเนาะ มาไพ่ทาโร่ใบสุดท้ายอยากจะบอกอะไร ฮึบ Five of Swords Reverse คุณค่ะเขาไม่อยากปกปิดความรู้สึกของตัวเองแล้วล่ะ ไม่อยากโกหกคุณ อยากเล่าให้ฟังนั่นแหละ แต่ก็อาย ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าผู้หญิงการเงินดีกว่าก็อาจจะมีบ้างเนาะความเขินอาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่รู้ อาจจะไม่อยากรบกวนคุณมากกว่าตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วแต่กรณีว่ากันไม่ได้แต่จำไว้นะ ทุกวันนี้ ออกจากบ้านก็เป็นเงินหมดแล้วอยู่บ้านยังเงินเลย นั่งหายใจอยู่อย่างเงี้ย แอร์เอ่ยค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปด้อยค่ามนุษย์ที่เขาบอกว่าเขาต้องการสร้างตัวนะคะ ถ้าคุณไม่ต้องการสร้างคุณก็ปล่อยเขาไป อย่าไปถ่วงความเจริญมนุษย์เขาเนาะลุงเนาะลุง แก่แล้วพักผ่อนนะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ ไว้เดี๋ยวยังไงเจอคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะคิดแล้วว่าเราจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไงดี แล้วเดี๋ยว มันอาจจะฟังไม่ค่อยไพเราะนะคะ ชื่อคลิปยังไงก็มาดูให้เราหน่อยแล้วกันเนาะหัวข้อมันนะ โอเคนะคะ ถ้าอยากสนับสนุนทุเรียนให้เราได้ทานทุเรียนอร่อยๆค่ะอย่าลืมมาซื้อหินนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน โอ้ลืมขอบคุณอันอื่นด้วย ขอบคุณที่ดูคลิป ดูโฆษณา แล้วก็สนับสนุนทุกช่องทาง รวมไปถึงเป็นห่วงเป็นใยเรื่องเจ็บป่วยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบ ราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ